Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World the Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วในเช้าวันศุกร์นี้นะครับผมนะลีกก็จะเปิดขึ้นแล้วนะในเย็นนี้นะผม2 ทุ่มนะทุกคนก็อย่าลืมกันก็แล้วกันนะบอกตัวเองเลยว่าพร้อมหรือยังที่จะได้รับสัตว์น้ำตัวนี้ไปครอบครองนะผมก็จะระเบิดศึกกัน2 ทุ่มนี้แหละ มันก็มีชื่อว่าเพอร์ทีคาพัสนะผม <laughs> น่าจะเรียกถูกแหละถูกผิดยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยก็แล้วกันนะอัตรา drop แบงค์ยังไม่เหมือนเช่นเคยนะเพราะว่าประกันใบที่2 100%นะผมนะ500นะผมสำหรับตัวเนี้ยก็ ผมเล่นทีแรกเลยนะมันเข้ามาในลีกนะผมซึ่งตอนนั้นผมไม่สามารถจะ ไปต่อสู้ทานทนกับทุกคนได้ <laughs> ก็เลยไม่ได้มันนะผมเมื่อวนกลับมาอีกครั้งก็เป็นตัวหนึ่งที่มีเลือดเยอะมากเลยนะครับผมน่าจะเป็นธาตุน้ำหรือเปล่าไหนขอดูอีกทีดิ เป็นธาตุน้ำตื้นใช่ไหมใช่นะผมโอเค <laughs> ก็ มาเจอกันนะครับผมคืนนี้2 ทุ่มแต่ก่อนที่จะไปเจอกัน2 ทุ่มในคืนนี้ก็ยังมีแพ็คมากมายเลยนะผมก็มีแพ็คโครนนะผมแพ็คตัวเหมือน ทีเร็กเอาไว้ก่อนแล้วกันแข่งกันแล้วกันอ่ะมาเล่นแพ็คนี้กันดีกว่าก็มาปลดล็อกพี่ด้วงฟางด้วงคาบุโตะนะผม <laughs> ผมจริงๆผมมีร่างlevel max แล้วนะครับผมแต่ว่าก็อยากได้ไงอยากได้แบงค์เขียว100ฟาร์มไว้ก่อนนะผมสำหรับลีกนะ <laughs> นี่ก็เป็นการฟาร์มแบงค์เขียวง่ายๆที่แบบว่า ทุกคนควรจะเล่นนะผมเพื่อที่จะได้มีแบงค์เขียวเอาไว้ใช้เยอะๆนะผมก็ผมมีร่างที่ เรียกได้ว่า cast off แล้วนะครับผม <laughs> แล้วก็มีร่างที่ cast off แล้วก็ hyper mode แล้วนะครับผม <laughs> เรียกว่าร่างสุดท้ายนั่นเองโอเคมาดวลกันดีกว่านะสำหรับเช้านี้นะก็เล่นอะไรที่มัน ง่ายๆสบายๆไม่ต้องคิดอะไรมันมากโอเคเอาตัวนี้ไปตัวนะผม แอมพิสคูรอนแล้วก็ โอ้มีคาบูมี่ด้วยว่ะอยากได้จะจัดเลยทีเดียวมันเคยมาในลีกครั้งหนึ่งแล้วนะผมแล้วก็กวนมาก GM ให้เราใช้สัตว์โลกล้านปีตีกันนะผมก็เลยทำให้ผมสู้ไม่ได้นะ <laughs> ตอนนั้นสัตว์โลกล้านปีน้อยจะจัดเลยทีเดียว มี 2,400 เลยเหรอ 2,400 ก็ต้องเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็ ให้มันได้อย่างนี้สิเล่นยากจะจัดเลยทีเดียว <laughs> ต้องมีธาตุไฟที่แบบว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วย damage นะผมจุ๊บเมง ฉันต้องใช้นายอีกแล้วแหละไปลุยกันดีฝ่านะครับก็น่าจะสู้ได้แล้วแหละแค่นี้ไม่ยากเย็นเท่าไหร่ <laughs> แล้วเมื่อไหร่ตัวใหม่จะเข้ามาสักทีฉันก็รอตัวใหม่มานานแล้วมันก็ยังไม่มีวี่แววที่จะมาสักทีคาโบมี่มีเท่านั้นทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมมา <laughs> แกคือแรดที่พัฒนาไปแล้วใช่ไหม ไลโนโปโทดอนนะผมไปซะแล้วไลโนโปโทดอนมาคาโบมี่ ให้มันได้อย่างเงี้ยป้องกันหนึ่ง อยู่ไหมป้องกันหนึ่งอยู่แล้วแหละ ตายอยู่กับที่ตรงเนี้ย <laughs> โอเคยางมันเล็งล้มเราไม่ได้เรามีเลือดเป็นพันนะผมโจมตี2เหลือ1โอเค เอ้ยสบายแอมพิสคอนบอกสบายมากทำได้แค่นี้เองเหรอ <laughs> มาอุ้ยมันเก็บ stack ไว้หมดเลยอ่ะบ้าจะจัดเลยทีเดียวถ้าเราโดน4ไปเลยนะผมไปไหมโจมตี4เรียบร้อยนะผมหมาสู้เต่าไม่ได้โดนกระแทกเข้าไปกระเด็นกระดอนไปเลยทีเดียว <laughs> ฉันจะงัดแกให้หงายท้องเลยทีเดียวถ้าแกหงายท้องก็เสร็จละทีนี้โจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4ก็ประมาณนั้นแล้วเก็บไว้ให้เพื่อนหมดเลยจุ๊บเหม่ง <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะเอื้อกระเด็นกระดอนไปเลยนะผมโอเค มาแล้วตัวนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่โหดมากๆเลยนะสำหรับสายหิมะนะผมตัวนี้แต่ว่ามันเพิ่งเลเวล2ไงแล้วมันตบเราด้วยสาบด้วย แล้วจุ๊บเหม่งจะสู้ได้หรือวะเนี่ย <laughs> ชิบหายแล้วมันเหลือ stack หนึ่งด้วยนะผมไม่ต้องกลัวจุ๊บเหม่ง ยังไงแรดก็สู้เราไม่ได้อยู่แล้ว400อุ้ยรับ damage ได้แค่ทีเดียวนะต้องป้องกัน4เลยนะครับผมป้องกัน4เพราะว่าเหลือเผื่อเหลือตัวหลังมันไม่เหลือตัวหลังวะมันเหลือตัวหน้านี่นะโอเค <laughs> มาวัดใจกัน ผมลืมไปเลยแต่ก็ได้แค่ทีเดียวอ่ะ2ทีไม่ได้เกิน567นะผมโจมตี4เอาแล้วโชคชะตาแห่งชัยชนะ เทพธิดาน้อยๆ แห่งการเริ่มต้นทำให้ผมชนะแล้วนะครับผมจัดการมันจุ๊บแมง งับก็ให้เรียบร้อยใช้ดีทุกทีเลยทีเดียวสมแล้วที่เป็นจุ๊บเหม่งของเรา <laughs> ชนะแล้วเฟ้ยโอเค ว่างๆผมคงต้องพาจุ๊บเหม่งไปแปรงฟันนั่งซะแล้วนะ <laughs> รู้สึกว่าฟันเหลืองอ่อยเลยทีเดียวขอไปปามเด็กดื้อโอเค แล้วก็ ต่อสิครับอ้าวผิดโทษทีทุกคน <laughs> มาต่อกันดีกว่า เราต้องเอาธาตุอะไรวะที่ ธาตุน้ำแข็งดิโอเค <laughs> งงอยู่นะผมก็ยังเช้าๆอยู่ไงผมเพิ่งจะเปิดเข้ามานะธาตุน้ำแข็งที่มีเลือด ฝั่งนู้นเยอะมากเลยทีเดียว สำหรับ damage นะผม มันเพิ่มอีก250โอ้โห เยอะจัดๆเลยทีเดียว700 800โอเคก็พอได้อยู่แล้วก็ เมื่อมีธาตุน้ำแข็งแล้วต้องมีธาตุใบไม้ 1,300 ไม่เท่าไหร่ผมว่า 1,300 เอาเป็นน้องชายเควินไปก็แล้วกันนี่ยก2แล้วใช่ไหมโอเคน้องชายเควินพอเสร็จแล้วก็ ธาตุน้ำแข็งธาตุหิมะ ธาตุหิมะธาตุหิโมะ <laughs> ธาตุหิโมะเนี่ยผมเอาตัวนี้ไปก็แล้วกันโอเคไหนๆก็ปลดล็อกมันไงก็เลยต้องใช้มันซะหน่อยนะผมเดี๋ยวไม่เท่อ่ะไปลุยกันดีกว่านะครับ มา <laughs> ดูซิว่าแกจะเปลี่ยนตัวไหมแต่แกจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนใช้เก็บ stack เอาไว้ก่อนโอเค คงไม่ตายแล้วมั้งอาการนี้ <laughs> เดี๋ยว5 6 7 8โอเคไม่ตายไม่ตายเปลี่ยนมามี828เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเคเอา ไม่กล้านะผม หมาช้างเราต้องเรียกหมาช้างนะผมมันคือหมาไปรวมร่างกับช้างนะผมแอนดูไปรวมร่างกับ อะไรอ่ะพี่ช้างไทยแลนด์อ่ะที่พี่ช้างไทยแลนด์ชื่ออะไรไดโนเทอเรียนป่ะเอ้ย ตะกี้มันโจมตีผมเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าก็ช่างไม่สนใจใดๆทั้งนั้นเก็บ stack ให้เพื่อนอย่างเดียวนะผมเฮ้ย บ้าบอยังเหลือมันหนึ่งอีกอ่ะบ้าที่สุดเลยทีเดียวโจมตีสี่ไปแล้วนะครับบูทลี่แมงมอสเอื้อไปแล้ว โดนดาวนี่เทอเรียนกัดตายซะงั้น <laughs> เขาชื่อแอนดูเทอเรียน มาเควิน ได้ประสิทธิ์ประสาทพลังมาให้แก่น้องชายดังนั้น แกต้องตายตรงนี้พูดเลย ฉันจะโชว์ลูกถีบอันร้ายแรงนี่นะฮะเรียบร้อย ชิบหายแล้ว <laughs> ศึกน้องชายปะทะน้องชาย <laughs> มาเลยดูซิว่ามันจะกล้าทำอะไรเราไหมมันต้องกล้าอยู่แล้วว่าโจมตีสิโอ้โหโดนก็ให้นะผม ไม่ฟิตเท่าไหร่เลยลงไปนอนกองก่อน ไม่ <laughs> เป็นไรเรามีเพื่อนคอยแก้แค้นอยู่ ได้ตัวอยู่เหมือนกันอะโจมตี1โจมตี2โจมตี3สบาย500นี่เราต้องป้องกันไหมป้องกันสัก2แล้วกัน1 2โอเคไว้ใช้ไม่ตายนะผมไม่ได้ว่ะ นี่มัน hyper mode เลยนะต้องไม่ตายต้องมาแล้ววะ <laughs> นะ ไม่ใช่ร่างแคทออฟธรรมดานะนี่มันร่าง hyper mode แล้วนะผมมา นี่อุตส่าห์วิ่งย้อนเวลามาเลยนะ <laughs> เฮ้ยโดนสอง ซุ่ม ฮาคิราชันก็ไม่อาจจะทำอะไรร่าง hyper mode ได้ตายซะอย่าอยู่เลยจัดการมัน กวางด้วงคาบุโตะ นี่นะฟิตก็ให้ฟิตก็ให้โอ้ยกระเด็นกระดอน damage ผมถล่มทลาย <laughs> ชนะแล้วนะครับผมโคตรเท่ เท่มันทุกตัวแหละของผมนะครับผมนะไม่เท่ได้ไงอะนะของเราเอง <laughs> เราจะไปเชียร์ของคนอื่นเท่ได้ไงเราก็ต้องเชียร์ของเราสิ น้ำแข็งใช่ไหมโอ้มี400โอ้ยิงเล่นง่ายอาการนี้อะไหนๆก็ศึกฟางใช่ไหมเราก็ใช้ฟางกันแล้วกัน แล้วก็พอมีน้ำแข็งเสร็จแล้วนะ ก็ต้องมีธาตุ เอ้ยไม่ได้เดี๋ยวน้ำแข็ง ไม่ได้น้ำแข็งไม่ได้ลืมไปเดี๋ยวมันไม่เปลี่ยนมานะผมต้องใช้ธาตุใบไม้นะครับผมใบไม้ผมจะเอาเป็นตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันไหนๆก็อยู่ข้างๆมือนะแล้วก็พอใช้ธาตุใบไม้เสร็จแล้วเราก็ต้องมีธาตุน้ำแข็งไว้ล้มผมจะเอานี่แหละอยู่ติดกันเลย <laughs> อยู่ติดกันจังๆจะๆเลยทีเดียวแล้วก็ หมูป่าไม่เอาดีกว่าเอาพี่ช้างไทยแลนด์ไปเล่นดีกว่าเอ้ยไม่ได้หมูป่าสิถูกแล้วแหละเพราะว่าธาตุนี้นะผมมันพี่ช้างไทยแลนด์มันเป็นธาตุน้ำแข็งว่ะแล้วก็เอาเราต้องมีธาตุใบไม้อีกสักตัวนะผมเควินได้เวลานายจะต้องออกโรงแล้วถ้าไม่ได้นายนี่เราคงไม่ชนะอย่างแน่นอนป่ะลุยกันดีกว่า มา นี่ ผมนี่อาจจะจัดทีมแบบประหลาดประหลาดหน่อยนะผมแต่ว่าก็ทุกคนดูมาก็พอจะรู้ว่าทำไมผมถึงใช้สูตรแบบนี้นะผมก็สูตรที่เราจะชนะไงเรื่องมีแค่นี้แหละ <laughs> มันเป็นสูตรลับที่เราจะชนะยังไงล่ะมาเลย เปลี่ยนตัวแน่นอนเพราะว่าแอนดูไม่กล้าสู้เราอยู่แล้วนะครับผมเอาสัตว์ประหลาดออกมาเล่นสัตว์ประหลาดออกมาเล่นเราก็ป้องกัน1ป้องกัน2ดิไม่งั้นตายนะผมเอ้ยมันเก็บไว้หมดเลยว่ะบ้าบอที่สุดมี3นะผมมาเลย <laughs> โจมตี2โอ้โห โดนจิกไปทีนึงเห็นได้อย่างนี้ ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกหัวฉันแข็งจะตายแข็งยิ่งกว่าเหล็ก พูดเลย หินผ่านี่ยังสู้หัวฉันไม่ได้หัวฉันเนี่ยมันแข็งที่สุด <laughs> โดน3เลยนะครับผม เฮ้ยแต่เหลือไม่1ป่ะวะ ไม่มั่นใจว่ะ ไม่มั่นใจจะจัด <laughs> ไม่มั่นใจจะจัดไม่ได้ดูเลยนะผมโจมตี1โจมตี2 3เอ้ยยังล้มไม่ได้อ่ะ4 5แถมให้ไปเลยอย่าเผื่อมันเหลือ1ไม่เหลือ1ว่ะโอเค ตั้มเรียบร้อยจะเหลือ1ไม่เหลือ1ก็ช่างมันเถอะตายอยู่ดี <laughs> มาเลย อุ้ย965เลยทีเดียวหายแล้วเราจะสู้ได้ไหมเนี่ย โดนโจมตีใส่งับตายนะผม เฮ้ยถ้าครับเราบังคับมันไปในตัวไงมันต้องโจมตี4อยู่แล้วนะเพราะว่าเราเหลือ3ไงโอเค แต่ว่า damage เลือดแกก็ไม่เท่าไหร่ ตัวนี้อุ้ย ได้เยอะแยะเลยอ่ะโอ้โห ไม่ได้ว่ะป้องกัน1ป้องกัน2แล้วกันเพราะว่าไว้ใช้ไม่ตายก็พอยังไงก็ล้มได้อยู่ดิจิกก็ให้นี่นะ1,300ลงไปนอนกอง อุ้ยตัวนี้ก็1,300เหมือนกันว่ะโอเคช่างมันช่างมัน <laughs> ออกมาเจอกัน2ครั้งแล้วนะเจ้าหมาช้างเอาโจมตีเราหนึ่งเอง กลัวไก่จะจัด แน่แหละเพราะว่าลูกถีบพลังแรงของเรานี่ไม่ธรรมดา เรียกว่า185แรงม้าเลยทีเดียววิ่งเข้าไปแล้วก็ใส่ให้เต็มเหนียวนี่นะ ไม่แพ้น้องชายเลยทีเดียวความเก่งกาจนี่สุดยอดจริงอ่ะก็ได้อีก50เลยนะโอ้โหแจ๋วแจ่มสุดๆเลยทีเดียวมายกสุดท้ายแล้วนะครับผมโอ้ยเจอนกเท่ <laughs> เอ้ยนี่มันราชาแห่งนกเลยไม่ใช่เหรอ ชื่ออะไรอ่ะกาโตนิตมาก็มีจีแกนาโทอะไรโทพินทะเพา <laughs> สักอย่างแล้วกาโตนิตนะผมฟางไม่พูดถึงแล้วกันชื่อเรียกยากชิบหายเลย <laughs> ฟางมันชื่อเอลลูราโดลาคอนนะผม เซลอสดิ <laughs> เซลอสไม่ใช่ลาคอสเอลดูราโดเซลอสชื่อเรียกยากชิบหายเลยแต่ละตัว อย่างว่าแหละมันเป็นสัตว์สิ่งมีชีวิตที่แบบว่าฝรั่งเป็นคนตั้งไงเราไม่ได้เป็นคนตั้งถ้าเราเป็นคนตั้งอาจจะตั้งชื่อว่า งูยักษ์แดงก็ได้ <laughs> มันอาจจะเรียกง่ายกว่านี้นะครับผม ผมจะต้องเอาตัวที่มันแบบว่าตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันนะโอ้โห1,700เลยนะจะไหวแล้วเนี่ยไหวสู้ได้อยู่แล้วแล้วก็ เงียบคิดไม่ออกบอกไม่ถูกต้องมีธาตุไฟงูกระทะงูนะผมแล้วก็นกนกก็ต้องมีธาตุน้ำแข็งสักตัวหนึ่งโอเคลุย <laughs> งูมันตัวแดงมาเลยว่ะโอเคแต่ว่ามันจะสู้ปะทะสัตว์ประหลาดของเราได้หรือไม่นะผมไม่ได้หรอกเพราะสัตว์ประหลาดเรามันเก่งจัดๆโอเค <laughs> มาเลยฉันจะกระทืบแกให้เละให้แบนเลยทีเดียวมาไม่กล้าฉกนะผมเปลี่ยนตัวโอเคมันเหลือ1จำเอาไว้นะผม ไม่โจมตีด้วยสวยหรูกูกาป้องกัน1ป้องกัน2เหลือไว้1โอเคผมจะชนะมันด้วย stack 1นี่แหละอ้าวความได้เปรียบมันไม่เหลือแล้วนะครับผมมา <laughs> โจมตี1เหลือ1โอเคอย่างนี้ชนะได้ไม่ยากนะผมเอ้ยสบายบือออกมา titanoboa ของฉัน มันเหลือ1นะถ้าเราโจมตี ไม่ไหวเว้ยเปลี่ยนมาเหลือ3ไม่พอนะผมมันเหลือ1ใช่ไหมป้องกัน1 2 3นะผมเหลือไว้1เหมือนเดิม อันแน่ <laughs> โอ้ยถ้าตะกี้เปลี่ยนมามันเก็บ stack เอาไว้ถ้าเรารู้ได้ตัดสรู้ได้นี่เราโจมตีมันไปแล้วแต่ว่าเรากลัวมันป้องกันไงโอเคทีนี้ได้แล้วนะครับผมต้องยอมเจ็บสักทีหนึ่งนะเปลี่ยนตัว ซึมออกมางูของเรางูเขียวหางไหมโจมตี1โจมตี2พอไหมไม่พอนะผมนึกแล้วโจมตี3นะผมแล้วก็เหลือไว้1ให้เพื่อนโอเค จัดการมันไททันจัง <laughs> ต้องเรียกไททันจังแหละโอเคเรียบร้อย โอ้ยชิบหายแล้วศึกงูปะทะงูแล้วนะครับผมโอ้มันเลื้อยมาด้วยความแรงสูงเลยทีเดียวโอ้ย แต่ตัวมันเล็กกว่าเรานะเรามันตัวอ้วนฝ่านะผมแต่ว่าเสร็จแล้วโดนฉกก่อนได้เปรียบ เรียบร้อยไปเลยฉกก่อนได้เปรียบมันได้เปรียบจัดๆ <laughs> โอเคไม่ต้องกลัวเรากลับมาเผชิญหน้ากันอีกแล้วฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าฉันจะกระทืบแกให้เละเลย แกก็ไม่ยอมหนีไปดังนั้นตายนี่แน่ไม่กระทืบนะผมใช้จิกเอาโอเค ชิบหายเราจะไปจิกสู้นกได้ไงล่ะ <laughs> นกมันก็ต้องจิกเก่งฝ่าอยู่แล้วแบบอาการนี้ตายแน่นอนโจมตี3โอ้ยโดนถีบเขาที่หน้าอุ้ยขามันหนามากเลยนะครับผม ดูดิ ขามันโคตรหนาเลยทีเดียวแต่ไม่กลัวหรอกเรามีคางทูมอยู่คางทูมผู้สยบไก่จัดการมันคางทูม ด้วยความโกรธแค้นที่เพื่อนๆลงไปนอนกองตบไปทั้งสองทีเรียบร้อยโอ้โห 24,000 เลยอ่ะ เสร็จโกโหลหลา <laughs> เจ๋วจับสุดๆ ก็ได้แล้วนะครับผมสำหรับการด้วงฟางคาบุโตะนะฟางด้วงอยู่ <laughs> 500 100นี่แหละที่รอคอยนะผมแล้วก็ปลดล็อกพี่ฟางด้วงวู้ฮู้ รานเจอร์บิลอุ้ย325เลยนะ เยอะจัดๆเลยทีเดียวปลดล็อกนะครับผม <laughs> ได้มาอีกตัวแล้ว โอเคก็อุ่นเครื่องเรียบร้อยนะก็รอเย็นนี้ไม่รู้เครื่องจะมอดก่อนหรือเปล่าเพราะมึงอุ่นเล่นตั้งแต่เช้าเลย มันได้อย่างงี้ดิถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับได้ตีแพ็คเดียวกันแบบต้องตีนะเพราะจะได้ฟาร์มของไปในตัวนะครับผม ได้อีก50แบงค์ ได้อีก55เจ๋วแจ่มสุดๆโอ้เช้านี้ผมได้155แล้วเห็นนะบอกแล้วต้องเข้ามาฟาร์มนะเพื่อจะได้ผ่านภารกิจประจำวันด้วยเพราะว่าภารกิจประจำวันนี้มันให้เราใช้ตีให้เราเล่นสัตว์โลกล้านปี3 ครั้งนะผม defense 3ครั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะโอเคถ้ามีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยละกันฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันละกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดาอยากเล่นเยอะ <laughs> ไปแล้วไฟ